ดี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  สงสารมาก ดูมันโกมัดนะ จม กล้า ไม่มันได้กลิ่นหมาตัวอื่นไง มันได้กลิ่นหมาตัวอื่น ไม่มันไม่ได้ปวดหรือเปล่า มันไม่ได้ปวดหรือเปล่า
การน่ารักไหมครับ น่ารักไหมครับ สวัสดีครับ นี่ไงชุดนักเรียนแล้วกันวันสอง
พี่ขวัญไม่เห็นเอ็มเลยอ่ะพี่ขวัญต้องไปด้านข้างไหมคะพี่ขวัญจะถ่ายรูปได้เลยเนี่ยพี่ขวัญให้มาถือไหม ฉีดแล้วฉีดแล้วฉีดแล้ว
ไหนไฟก็จะไม่เห็นจะถึงตรงไหน
โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรคือการที่ไฟตา
แต่ไม่สว่างนะ
นี่ไม่เห่าเลยเนี่ย
มันไม่กล้าเห่าหรอกทำไมมันส่งไปให้วอดก้า
มันคือการถ่ายลำบากมาก
ขี้อะไรนะเกี่ยวก้อยอะ มันเกี่ยวก้อยหมาขี้ไม่ออก
เพิ่งฉี่มา
เข้ามาอีกพี่ขวัญ
หอมจริงๆใครอยากดมกล้าดมดม
เพิ่งฉี่มา
จริง
หอมจมูกจริง
หอม
ไม่มีกลิ่นเลยความหอมของมัน
ดมหัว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 
มาดูหน้ามาดูหน้ามาดูหน้ามา
ได้เลย
ตาจะเหลือออกมา
เหม็นเหรอ
หมาแบบนี้ตัวปากเหม็น ขนาดไม่มีหนวดนะไม่เหมือนหมาบ้านฉัน
โอ๊ยเดี๋ยวนะ
ถือให้
พี่ขวัญมานี่ พี่นี้ เออ
ไม้ยาว
หามุมก่อนไหมโอเค
มันหน้ามันเป็นแบบนั้นมันไม่ได้ตื่นตระหนก
โนลิชชี่ไม่เป็นแบบนี้เลย
มันไม่เห่าดีแล้วนะเนี่ย
มันไม่กล้าเห่านะ
อย่างเดียวนะ
พี่ธรรมะ
อย่างเดียวนะ ถ้ามาใกล้เนี่ยวิ่งนะ
ทำไมอะกลัว
โอ้นี่ไม่เหม็น
เตะประเด็นแล้ว
วันที่จะไปบุรีรัมย์อ่ะ
ไปนะ
กลัวกลัว
ส่งใต้ข้างสิ
เดี๋ยวไม่ได้หนังผีไหม
เจ๊ผักเที่ยวนะเจ๊ผักที่เหมือนลูกสอง
ซ้อมเลี้ยง
เดี๋ยวอุ้มดิลูกอุ้มลูก
ไปไหนนั่นน่ะ
ไม่ได้กลับบ้านแล้ววะจ้าคืนนี้ ปิดเลยได้ปะ
ปิดเลย
เบอร์
เอ็ม
ไม่อันนี้เขาตั้งค่ากันยังไง
อะไรอ่ะ
เซลฟี่ไง
ทำอะไร
เซลฟี่ไง
ไม่ ขาวไปอ่ะ
เอาไปอ่ะปรับไฟดิ
ไม่เดี๋ยวปรับ
ไม่ต้องปรับ
กลัวที่สุด ดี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 
ตีนตาย
เอาลงอีกเปล่า
เออขาวไปอ่ะ เอ้า ขาวไปก็ผิด อะไรครับ ก้าไปไหนแล้ว ก้าไปไหน
กล้าไปโชว์ตัว พาก้าไปขายแล้ว เดินไปเดินเล่นแล้ว
ไม่ใช่
เจ๊เอาก้าไปเดินเล่นอยู่ นู่นนู่นนู่น
มันคงอยากออกมาเจอผู้คนแหละ สั่นปะ เบอร์เปล่า
เป็นลูกเต่ามันก็แกนะ
ประตูกับประตูข้างๆ
ไม่ไหวละ มือถืออายุไหนวะ
คืออะไร เราซูมหน้าไว้มันซูมอย่างอื่น
มันเป็นคนถ่ายไหมล่ะ
พี่ทัศน์เข้าไปแบบใกล้ๆเลยอ่ะ
เออ
กดจะเด้งหายไปเลย
เอาวัดก้าไปขาย
เดี๋ยวกลับมาได้จานหนึ่ง
อร่อย
เนื้อวอดก้าอร่อยหรือเปล่า เดี๋ยว
อะไรพี่ทัศน์เบอร์ไปแล้วแขบเหรอ
เนี่ย
มา ปรับให้หน่อย
เอ้ยบอกนี้ป่ะ
เนาะกล้องเสียแล้วเจ๊
เห็นไหมซูมหน้าแล้วมันก็ซูมอย่างอื่น
ไม่เกี่ยวเลย
เบอร์
ซูมอะไรทัชชี่
เรียกเจ๊
ช่องไหนก็ได้พี่แต่ใส่ได้มันมีทั้งสามช่อง
พี่ขวัญทำกล้องเสียครับ พี่ขวัญทำกล้องเจ๊เน่งเสียครับ
ไม่ร้องไห้ว่ะ
ปกติมันร้องไห้ด้วยเหรอ
ไม่ มันทำหน้าตาหวาดกลัว
เจ๊เน่งเอ็มทำกล้องเสีย
เดี๋ยวเอ็มยังไม่ได้
มันถ่ายไม่ได้อะเจ๊
โฟกัสเหรอ
จับคนสุดท้ายก็ทัชชี่
ก็น่ารัก
มันไม่โฟกัสเอามานี่
เป็นไรไม่โฟกัสไม่รู้
มันอยู่หมดเอ
ไม่โฟกัส
มันเบลอร์
น่ารักอ่ะ
กลัวแมวพวกมึงจะเด็ด
มันโฟกัสผิดจุด
นมกูเนี่ยนุ่ม
มันต้องคล้ายๆกล้องพี่ขวัญสิ
แล้วทำไมมันต้องมีอย่างนี้เนี่ยไม่เข้าใจ
เออว่ะ
ถูกปะ
มันไม่เห็นปะ
เห็นไหม
ทำไมมันต้องมีอย่างนี้
โฟกัสหน้าแต่มันโฟกัสได้อย่างอื่น
เฮ้ยตายแล้วกดอะไรอ่ะ
เหมือนถ่ายวิดีโอเลย มันถ่ายวิดีโออยู่ไม่ใช่เหรอ
มาหาว่าเราเป็นคนลามก
อะไรเนี่ยลามกเหรอ
ใช่พี่ฮู
น้อยเหรอ
อะไรอ่ะ
นี่ไม่พูดอะไรเลย
เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้
เหมือนถ่ายในผับเลย
พี่ขวัญดูโหมดข้างบนอ่ะเป็นโหมดอะไรอยู่ เออ
นี่ไง
เป็นโหมดอะไร
ทัชชี่มันเหมือนภาพสยดสยองมีไก่
กินไก่สด
ไม่ได้เลยจุก
กินไก่ที่ย่างมาก่อนหรือเปล่า
เดี๋ยวถามว่าไก่แบบไหนไก่ดิบไก่สด
ทำการปรุงสุกก่อนหรือเปล่า
ปรุงแล้วหรือเปล่า
ทัชชี่กินไม่ค่อยปรุงสุกเท่าไหร่
ลากลงไปกินเลยนะ
โอ๊ยไปเปลี่ยนโหมดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
มัด
แล้วเน่งก็เล่นไม่เป็นด้วยอ่ะ
เห็นไหมมันไม่ได้เจ๊งเขาเปลี่ยนเลย
โอ้โห
คนรถหน้าเต็มไม่เป็น
เนี่ย
อ๋อ
ถ่ายกดเถอะทัชชี่มันยิงทีนึงมันได้10 ลูก
มันเบลอจริง
มาไหนขอดูหน่อย เกลียดพวกมึงยิง
ยูพูดไม่พอเลย
ขอโทษค่ะ ทัชชี่ยังไม่เปิดกล้องจะเห็น
รามคำแหงมาด้วย
ฮะ
ทำไมพี่ใช้ศัพท์พ่อขุนรามคำแหงด้วย
ขอโทษค่ะ
ตาถลนแต่แล้ว
สำนึกจริงไหมบ้างไหนดูซิ
มึงกินหมามาใช่ไหม
โฟกัสที่อื่นจริงๆด้วย
เห็นไหมมันไม่ใช่เห็นไหม
น่ากลัวดูหมาหมาต้องกลัวดูดิ
นี่ขอไปหน่อยมันมืด
ฉันรอพี่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย เดี๋ยว
ตายแล้ว
การบังคับหมา เดี๋ยวมันต้องอยู่นิ่ง
เฮ้ยยิ้มแล้ว เฮ้ยยิ้มแล้ว
น้ำมาลูก
ฉันรอพี่ที่ท่า
ทำไมยิงทีมัน
อุ้มลูกเรา
เต็มไปหมดเลย
มือเลยเดี๋ยวจับมือก็มาเดี๋ยว
ไม่เห็นไหม
ไม่เห็นมือป่ะ
อยู่ข้างๆอ่ะ
ก็เจ้าของถามตัว
ทำไมเจ๊เน่งถ่ายได้
ก็มันกล้องเจ๊ไหมอ่ะ
ดูหน่อย
ก็น่ารัก
มีลูกเป็นหมาดีจังเลย ไม้ถ่ายมาหรือยังนั่นแล้ว
มีเป็น
มีลูกเป็นหมา
ลงให้หน่อย
เจ๊ ขนแบบว่า
อ๋อมันลอยนั่นคือใครไปแล้ว
ที่เทียน
หมาหล่อหมาหล่อ
เอาหมาเป็นตุ๊ด
หมาไม่ได้เป็นเกย์เฉย
เปลี่ยนเป็นเกย์ไป
ๆเรากลัวมันหายเราก็เลยต้องเอา
หมาตัวมันเล็กอะ
ฝากดูแลมันด้วยนะระหว่างที่เราไปซ้อมอ่ะ
ฮะ ฮะ เดี๋ยวธรรมะจะดูแลอย่างดี
ไม่เอานี่ให้น้อง
ห้ามให้ความรักของแม่ของมันนะ
ทัชชี่เตรียมจานไปแล้ว
กลับมาเราจะอบอย่างนี้
ดูดิชุดนักเรียนก็ใส่กระโปรง ไม่เข้าใจ
หน้า
เอง เนี่ย
เอ็มมันไปฉี่มันซ้ำรอยฉี่แล้วมันก็เคลียร์ฉี่แล้วแกก็จุกมัน
ไม่ได้ไปไข่มันซะหน่อย
ไม่ได้ขึ้นไข่มันฉี่เด็กก็เลียฉี่ตัวเอง
ไม่ได้
ทุกคนเห็นใช่ไหม ทำไมต้องมองพร้อมกันด้วยล่ะ
มอง
มันเห็นพอดี ไอ้นี่มันดูดเลิกเสื้อเลิก
คือประมาณว่าอีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมองตาก็แบบ
ปล่อยทีถ่ายไม่ทัน
กำลังคิดว่าจะแบบ
ก็มีคลิปนะ
เดี๋ยวต้องบนๆนิดนึง
บนเอง
อะไรนะ
ต้องบนบน
บนเหรอ
จัน
สวัสดีครับน้องพิมได้ข่าวว่าสอบเหรอขอให้ทำได้เต็มเลยเก่งเหมือนเอ็มไง เวลาสอบนะไม่ต้องอ่านหนังสือเท่าไหร่เพราะว่าเราตั้งใจเรียนในห้องเรียนเราจะทำได้เข้าใจไหมตั้งใจสอบด้วย
มันถ่ายรูปอะไรกันวะ ไม่โกรธ ต้องถ่ายอะไรกันวะ ไม่โกรธเลย ถ่ายอะไรออกมาแม่งดูดิ เฟลไซส์ฉันก็ส่งเฟล
โอ้สาดไปขนาดนั้นน่ะนะ
ไฟแรง ไฟแรง อุ้ยยัง
น้ำชอบ
เขาก็จะถ่ายน้อยๆ
พี่ฮุกเขาอยากถ่าย
เออฮุกกี้พี่ก็อยากถ่าย
พี่ฮุกไม่ใช่อยากถ่ายกล้องพี่ฮุกอ่ะ
ไม่
พี่ก็อยากถ่าย
ทุกวันถ่ายทุกวันไม่เบื่อ
ไม่เบื่อ ไม่เบื่อ
แล้วแต่
ไม่เบื่อ
เก่ง
นี่
คง กด
ซี่กด
เขาใส่กางเกง
พี่ขวัญ พี่ขวัญต้องการอะไร
แต่ว่าการตื่นตัวเอามาให้ดูนะราคากี่บาท
ถ่ายกางเกง
ห้ามเรียกว่าก้าวไปบ่อย
เสื้อด้วยเสื้อด้วย
ฟังนะ
เสื้อด้วยไหม เออใช่
ใช่อะเลนมันได้แค่ครึ่งตัว
รสชาติเป็นยังไงลืมไปแล้ว
มาถ่าย
กี่วันเอง
นี่เอาไว้มาไม่ได้สิ
ผีขนม
แต่ชื่อดีจังเลย
ต้องภูมิใจนะ
เด็กผีทำไมล่ะ
เขาใส่ผีมา
ทีมเดียวกันใช่ไหม
ไม่
ลิเวอร์พูล
มายืนด้วยกันสามคน
ใช่เนี่ยลิเวอร์พูลถามเอ็มเอ็มทีมอะไร
มึงมโนเลย
คือตอนนี้มันจะอยู่
ต้องพาไปหักนะ
ช่วยไหมพี่เนาะ
แม่มัน
พูดได้ยังอ่ะ
พี่อูถ้าพูดได้นี่ก็วิ่งก่อนนะ
กล้าพูดได้ยัง
สเต็ปของหมา
ขอสร้างอาณาเขตหน่อย
อะไรนะเพราะมันไม่ได้ตันใช่ไหม
เออ
อ้าว ไม่มันยกขามันก็ปิ้นไว้อะ
ค่ะ
ใครถ่ายคู่เปล่าคู่เปล่า
ซ้อม2 ทุ่ม
ไม่ได้ถ่ายฉันหรือเปล่า
2 ทุ่มแล้ว ไม่ใครเข้าเลย
ยัง
อุ้ย ยัง เออเห็นไหม
ซูมอะไรอ่ะอะไรอ่ะ มันเอากล้องมากัน
จริง
ไม่เอากล้องมากัน
ถ่ายละ
มาทำงาน
ถ่ายเองเนี่ยเลนเสียเลย
ต้องแบกมาตลอด
เลนพังแล้ว
ทำไม
ที่จะใส่ที่จะใส่
รู้สึกผิด พรุ่งนี้ต้องเอากล้องมาใช่ไหม ไปทำงานก็ต้องแบกกล้องไปด้วยรู้ไหม พี่คงแตะผิดจุดหรือเปล่า แต่อย่างอื่นหรือเปล่า พี่ขวัญพี่มึงทะลึ่ง
ตกลงได้ชิมจะให้ชิมยังไง
เออพี่ขวัญนะ ในแก๊งเหรอ ได้ ครับ ขอบคุณครับออกมานะ
เอ็มเดี๋ยวข้างในเขาไม่เห็นเอ็ม
มากเอ็มดีมาก ไหนเอ็มไหนเอ็มไม่ได้รูปเอ็มเซลฟี่เลยอะ ฮะ แรงมากคำนี้แรงมากเลยเขาบอก
มาจ้ะ นี่ถอยมาหน่อยก็ได้ โอเค ฮะ ฉันอยากจะเอาตุ๊กตาทองปลาใส่ตะกร้าจริงๆ
ดูมันดิ
เออ
ไม่หมาดัจจริต
ดู
มันโดแรงมาก
เมื่อกี้นี่จะกัดหน้าเจ๊เหน่งนะกูละงงแรงดูมาดูหน้ามันบอกว่า
ดูกับพี่แฟร์ดูมีความสุข คนลงรูปคู่กันอ่ะ รูปก้ากับพี่แฟร์แล้วก็รูปหนึ่งกับก้ากับพี่แฟร์แล้วก็เอ็มกับก้า แล้วแต่เรียก
เนี่ยดูไอ้ก้าดู
หน้า
ก็ดูกลัว
ใช่เหรอ ดู
เมื่อกี้อยู่กับพี่
เมื่อกี้ดูมีความสุขยิ้มตลอดเวลาเลยนะ หัวเราะคิกครับ
อยู่กับพี่แฟร์อยู่กับพี่พลอยเนี่ยโอ้ก้าดู
ขอเก้าอี้ได้ปะ
พี่แม่ดูมีความสุขมาก
อีหวานยืนไหม จีขนุนดา นางหมาสร้างภาพ
หมาต้องภาพ
ดูดีมันก็นี่ให้เจ๊ถ่าย
ตะกี้มันเกลียดกันมาแปดชาติ
แง่งแง่งแง่งกันตลอด
อยู่นั่นน่ะตะกี้
หมานี่เล่นละครเก่ง
ยืน
แน่เลยใช่ไหม
ลูกนี้ไม่สอนลูกนี้
เร็วมาก
ตรงนี้ลงหม้อก็จบกันไป
จะกดยังไง
ดูมันมองมันแอบมอง
มันแอบรู้
มันเป็นญาติกับนางปิ๊งหรือเปล่า
ว่า
รู้ได้ไงว่านางปิ๊งมันจะไม่ตอแหล
แฟ
เดี๋ยวข้อมูลจะหลุด
แม่เราก็ กล้าหาแม่แล้วขโมยเสื้อโม
ดูดิดูดิ
มันชอบสีสดๆพี่ชมพูฟ้านี่ชอบ
สดแค่ไหน
หลังมันก็แม่มัน
นี่ไงเห็นไหม
มันชอบสีแบบ
เอ๊ะดูดิ
เกลียด
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวกัดเดี๋ยวกัดจะขำแรง
ขำมาก
ทำไมอยู่ดีไม่หาพี่แฟงงเลย
สงสัยใส่เสื้อสีชมพู
เกี่ยวเหรอ
ไม่รู้ฉันจะรู้ไหมเนี่ยฉันก็ไม่เข้าใจถึงใจหมา
พี่ขวัญล่ะแล้วพี่ขวัญล่ะ
ไอโย
พี่ขวัญกับวัดกล้าตาโตกัน
มันเอา
ดูดิดูดิ
ขาเก่งเยอะดู
ดูดิดูดิ
มันเอาเท้ามา
โอ้
ยันพี่ขวัญ
เดี๋ยวดูนะถ้ายื่นจากมือพี่ขวัญ
พี่ขวัญไว้ อย่ากลัวอย่าเข้ามาใกล้ฉัน เป็นไรเนี่ยกลัวหมาเหมือนกันเหรอเนี่ย